สวัสดีค่ะ แฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับลูกศิษย์นะคะ มือตบหน้าปรับโหงวเฮ้งนะคะ บอกชื่อสักนิดค่ะคุณลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกี่เพ้าตบหน้าปรับโงเห้งค่ะ
วันนี้มีข่าวดีอะไรมาบอกนะกุ้งคะลูก
ค่ะ วันนี้มีข่าวดีถึงสองเรื่องด้วยกันค่ะ ข่าวดีที่หนึ่งนะคะ วันนี้กี่เพ้าก็ได้รับการติดต่อจากรายการนะคะ
ค่ะ
เป็นข่าวภาคค่ำค่ะ ทางช่อง True เก้าสิบ นะคะ
ไม่ได้ให้หวยใช่ไหมคะลูก
อ๋อ อันนี้ไม่ไม่ไม่มีไม่มีการให้หวยนะคะ
<laughs> เป็นข่าวนะคะเป็นข่าวนะคะ เขาจะมานำเสนอเกี่ยวกับ
ศาสตร์แห่งภูมิปัญญาตบหน้าปรับโงเห้งค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วข่าวดีที่สองแล้วคะลูก
ค่ะ ข่าวดีที่สองอันนี้นะคะ Go Inter สักเล็กน้อยนะคะ ข่าวนี้นะคะต้องบินข้ามไปถึงเชียงใหม่ค่ะ กี่เพ้าจะไปออกรายการนะคะ บนเวทีเลยนะคะของล้านนาเอ็กซ์โปค่ะ
โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ เขาเล็งเห็นอะไรบนหัวลูกหรือเปล่าคะลูก
ค่ะ อันนี้อาจจะแบบว่ากลมกลืนกับสวนราชพฤกษ์นะคะ
<laughs> โอ้โห น้ากุ้งก็ยินดีด้วยนะคะลูกที่หนูนะคะ
ค่ะ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะคะ แล้วยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้กี่เพ้าตบหน้าปรับโงเห้งด้วยนะคะ